สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สนธยาพาเพลินพามาวิน วินฟาร์มของพระมหาสมปองครับ วันนี้พระมหาสมปองได้นำคณะเพื่อมาสำรวจพื้นที่วางแผนทำโคกหนองนาครับ
เป็นหัวอาหารสูตรไหนเนี่ย
ของเบต้าโค005ครับ
สำหรับอะไรเนี่ยสำหรับเลี้ยงควายโดยเฉพาะเลย
วัวนม
วัวนม
ครับแต่ว่าเขาใส่มาเลี้ยงควายเนี่ยครับ
เป็นหัวอาหารสำหรับเลี้ยงวัวนมครับมาเลี้ยงควายได้ด้วยครับอ้วนสมบูรณ์มากครับกวางอะไรที่
กวางลูซ่า
กินเข้าไปไหม
กินเก็บใบสักให้กิน
กวาง
ธรรมดาเขากินปอสากินน้ำมันแรง
โอ้นั่นทำว่าไม่กินเกี้ยงครับ
เป็นไงวันนี้มีความสุขมากนะคะ คุณสนธยา
มา
เห็นกวางก็ว่าเป็นแพะเป็นแกะนะไม่รู้จักโอ้ยไทยบ้านนอกหลาย
มีม้าด้วยครับ ม้าครับ มีเลี้ยงม้าด้วยครับไม่รู้ขี่ได้เปล่าดูแมคโครครับ ของ พระมหาสมปองครับ มี คนถวายให้ครับ อันนี้ครับน้ำไหลมาจาก มอเตอร์เจ็กนี่แหละครับ
โอ้ยแต่ที่มันโอ้
ของเถื่อพังหมดเลย
เป็นฝายครับ ปรากฏว่าเจอน้ำ รักเลย ท่านมหาสมปอง พาแขกมาเยี่ยมชมฟาร์มวิน วินฟาร์มครับ ช่อง 5ก็มาครับวันนี้
แล้วก็พอตุลา น้ำพฤศจิกาน้ำมาอย่างนี้เลย ขาดเลยฮะ
อาจารย์
จ๋า
พนันกับผมได้ไหมครับ
ไงยังไงท่านนายก
ทำคลองตัวนี้ให้เหมือนลำห้วยแก้ว ทำคลองตัวนี้ให้เหมือนลำห้วยแก้ว
เขามีแต่ลำซิ่งลำเดินลำเบิร์น
ทำไม
นี่ลำห้วยแก้ว
ทำไมต้องให้น้ำจากที่สูงมันไหลกัดเซาะทางขาดทุกปีทุกปีไม่เหลือโตนทางเลยครับ
แปลว่า
อะไรโตนทาง
โตนทางเพราะว่ามันพิการทุกปีคือมันขาดนะครับ
สงสาร
เราขาด
อ๋อไม่สงสารทางเหรอ
มันอยู่ที่จังหวะ 1ปิด 2เปิด3ดูด4ดึง5ซึม6สร้าง
6อย่าง
6 7อย่างซึมซับสร้าง ฉะนั้น ทำไม พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ในที่ลุ่มแล้วก็ล้อมรอบด้วยที่สูงก็คือภูเขา contour มันค่อนข้างที่จะดีมาก ถ้าเราสามารถกดน้ำทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ บริเวณนี้สามารถเกิด unseen
อย่างเงี้ยชัยภูมิอันนี้ก็สามารถจะทำได้
ถ้าใครได้ภรรยาที่ชัยภูมิจะเป็นคนที่โชคดี
วันนี้พี่เขยเราจะได้แกเดินหาแล้วเลยเสื้อสีเหลืองๆเลยนะวันนี้พี่สาวใส่เสื้อสีแดง พี่เขยเลยให้สมดุลใส่เสื้อสีเหลือง ฉลาดมากเลย
แล้วแต่แล้วแกก็นี่ท่านนายกใส่เสื้อสี
นั่นเนี่ยบางคนยังไม่รู้จักศรีมากาบวชไม่เป็นสวีดัต
สวัสดี
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
อีตาลดุด
อูตาราดิ
อูดีทานอน
อุดรธานี
เลย
ไปไม่ถึง
ก็บอกไปจังหวัดไหนก็ได้
ได้
แต่อย่าไปเลย
เพราะว่า
อย่าไปเลย
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเราต้องข้ามคลองเนี่ยไปดูอีกเนี่ย
แปลงที่จะให้ทำยิงอยู่ข้างบนด้วย
แต่ตรงนี้ก็ทำด้วยเป็นโมเดล
มันข้ามไม่ได้ครับ
ต้องทำ
เพราะมันขาดทาง
เดินได้
มันสิโตหลายที่
บักโจกตรงนี้
เจ้าทำได้บ่
ได้ทำได้
ทำได้เดี๋ยวข้างหน้าเจ้าจกไปจกให้ดีคอยจกไว้หน่อยแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวจะไปจกเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไป
จะครึ่งชั่วโมงเนาะ
ได้อยู่
ครับครับ
ได้บ่ละได้บ่ละ
ได้ครับ
นี่ท่านผู้ชมนี่คือหน่วยกล้าที่จะต้องไปขุดดินไปจกทั้งวันสักเมื่อคืนก็จกมา
ด้วยแมคโครมือถือ
แมคโครมือถือคืออย่างล่ะฉันมีเรื่องราวที่จะเล่าเรื่องราวของการบริหารจัดการเนี่ยมันจะเห็นว่าเนี่ยน้ำที่มันซึมแล้วมันลงไม่ได้
ครับ
เนื่องจากเป็นดินเหนียว
ใช่ใช่
อย่างควายทำไมต้องควายทำไมมันต้องคุกขี้โคลนเพราะอะไร
เพราะว่ามันไม่มีเงินซื้อกย15
มันเกี่ยวอะไร
เอายากันยุงนะครับ
โอ้เหรอยุงไม่กัด
ยุงไม่กัดแมลงก็ไม่กล้าตอมเพราะว่ามันโอบด้วยขี้โคลน
อันนี้มันเป็นหลักธรรมชาติสัตว์เนี่ยเขาจะชอบนะพวกแรดพวกอะไรต่างๆนะ
ถ้าเวลาพูดแรดฉันก็หันไปมองดูก็ได้
หรือพวกควาย
โอ้โหโดนสองตัวเลยค่ะมีทั้งเขามีทั้งหน่อเลย
เขาจะต้องแบบเคลือบด้วยโคลนด้วยอะไร
เนี่ยเพราะว่าเป็นการป้องกันธรรมชาติเนี่ยนี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งต่างๆธรรมชาติที่สอนเราเพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายธรรมชาติและที่สำคัญโบราณกาลเนี่ยจะมีวิธีการที่จะบริหารจัดการกับตัวเราอย่างไรในบางอย่างบางส่วนอย่างเช่นที่คนที่ไม่มีผมเนี่ย
ยังไง
อย่างนี้อีกน้อยอย่างนี้พอได้กันอันนี้ประมาณ700,000 กว่า
ใช่ไหมล้าน
ไม่ล้านค่ะอันนี้ก็ประมาณ
850,000
850,000 ทนาย
โอ้ทนายสงกรานต์โอ้แต่เช้า
เนี่ยหน้าเหมือนไหม
มาเถอะเข้าเรื่องเราได้แล้ว ไปก็ไปยาวเลย
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสีหมาสีแม่งเลย
เก้าอี้
กดแชร์
จะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆด้วย
ค่ะมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้ธรรมะคือธรรมชาติแต่ท่านมหาสมปองนี่คือธรรมชาติในการที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รู้และก็ซึมซับถึงศาสนาและที่สำคัญคือการที่เราเทศแล้วไม่เบื่อเทศแล้วไม่หลับแล้วก็เทศแล้วต้องขยับเข้ามาฟังเพราะว่าท่านจะมีมุกให้ตลอดเพื่อเป็นการตอดอารมณ์ท่าน
อาตมาจะมีธรรมะเป็นตลับ ถ้าเราได้สดับแล้วเราจะมีแต่
มีแต่ความสุขแล้วก็มีความ
เยอะเหลือเกิน
มีธรรมะเป็นตลับแต่ถ้าท่านขยับท่านจะรู้ว่านี่มันคือความสุข
นี่ซาวดนตรีเข้ารายการอาตมาไม่ใช่โทรศัพท์
ไม่ใช่โทรศัพท์ท่านผู้ชมเจ้าค่ะเห็นไหมว่านี่
บอเบรกบออะไรก่อนไหม
จริงๆพื้นที่ตรงนี้นะครับบริบทที่น้ำไหลมานี่ contour ค่อนข้างสูงต่างระดับกันประมาณถึง20กว่าเมตรฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าน้ำต้นทาง1ตันก็คือน้ำ1ตันมาถึงตรงนี้จะน้ำหนักเพิ่มเป็น20ตันเราก็เลยเห็นถนนขาด
ถนนขาดแล้ว
จากตันหนึ่งกิ้งมาเป็น20ตันยังไงก็
ขาดแน่นอน
ฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบอกว่าการบริหารจัดการน้ำนั้นไม่ต้องไปคิดตามผม อยู่ที่จังหวะการปิด การเปิดการดูดการดึงการซับการสร้างถ้าเราสามารถดูดต้นทางเอาไว้ ซับต้นทางเอาไว้ซับมาเรื่อยๆซับมาเรื่อยมาถึงตรงนี้จาก1 ตันก็ให้มันเหลือ1 ตันเหมือนเดิมตรงนี้ก็ไม่ขาด
นั่นใช่ไหมคือที่ต้องการลดแรงเฉื่อย
ใช่ครับ
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโมเลกุลเท่าเดิม
ให้น้ำหนักจากต้นทางมาถึงปลายทางมันอยู่เท่าเดิมเพราะลักษณะของการบริหารจัดการน้ำหรือทำให้น้ำที่จากบนดินซึมไปสู่ชั้นใต้ดินถ้าลักษณะมันมีแรงไหล มันไม่สามารถเติมลงสู่ชั้นใต้ดินได้ฉะนั้นที่สูงกับที่ต่ำมากๆที่ดินตรงนี้น้ำใต้ดินเลยกลายเป็นหินปูนเพราะทำไมครับเพราะมันมีเขาหินปูนค่อนข้างเยอะ ถ้าเราสามารถ สร้างน้ำหนักให้มันอยู่กับที่ให้น้ำอยู่กับที่
เอามันจะอยู่ได้ไงมัน
ให้น้ำอยู่กับที่บ่อยเยอะมากที่สุดมันจะทำให้น้ำสะอาดกดทับลงไปข้างล่างกดแพ็คไปแล้วมันก็จะไปทับ น้ำที่มันปนเปื้อนอยู่ด้านล่าง แล้วก็ไหลหนีน้ำข้างบนก็ จะใสเอา ด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินลองไปดูเพจธนาคารน้ำดินที่ถ้ำเชียงดาว แต่ไม่มีใครเชื่อ การบริหารขนาดดร.สุเมธยังไม่เชื่อ
ตอนแรกนะ
ตอนแรกมีคนเชื่ออยู่คนเดียวมิสเตอร์ยูโกะจากญี่ปุ่นเอาไปทำที่ญี่ปุ่นประสบผลสำเร็จ
นั่นคือ
แล้วก็วิวัฒนาการจากธนาคารน้ำใต้ดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำนี่ไปสร้างเกาะกำแพงให้เมืองนิวเคลียร์
ที่ประเทศญี่ปุ่น
เป็นนิวเคลียร์ในเมืองเขาเรียกนิวเคลียร์ถ้าบ้านนอกเขาเรียกนิวเคลียร์
นิวเคลียร์
มันเป็นนิวเคลียร์
มีที่อื่นให้ดูนะ
ไปค่ะ
โอ้โหแล้วนะ
อันนี้ก็ ไป
ผมจะพามันไปสนามหลวง
ไปชมมองแล้ว
เกือบได้เห็นพระอาจารย์สมปองจีวรบินแล้ว
ร้อนหน้าเราขึ้นข้างบนนี่ก่อนนะท่านนายกมิตรนะ เรามีสระน้ำโง่ๆอยู่สระหนึ่ง
เป็นสระน้ำ
น้ำล้นเลย
เนี่ยครับวิว ของ วิน วิน ฟาร์มครับ สวยครับ
ที่ท่าน มหา ท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยค่ะเรื่องราวของความรู้รักสามัคคีมีปัญหาเราช่วยแก้แต่ถ้าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ขุด10 เมตร
ลูกจอนนี่อ่ะ
อันนี้ลูกจอนนี่
ลูกจอนนี่ไฟเผือกแต่ว่าแม่มันเป็นดำลูกเลยกลับมาดำ ไอ้คนจะคนแต่ให้ยาไปฉีดนั่นเด้อ ไอ้ยังนี่ไอ้ยังนี่ ไอ้เสียคนอะไร
มาดูครับควายของท่านพระมหาสมปองครับตัวละ200,000
โอ้ตัวละล้านเยอะ
โอ้โห
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ